เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณวัด เรื่องที่คุณวัดเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้รับคำสั่งจากทางบริษัทให้ไปประจำอยู่ที่หน้างานแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งหน้างานที่ว่านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวแปลกๆให้เจอในทุกๆคืนเลย คุณวัดเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีครับและคุณวัดเองก็ทำงานที่นี่มาเกือบๆสิบปีแล้ว และตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่นี่เนี่ยคุณวัดก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็งมาโดยตลอดจนตัวเองได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของบริษัทเป็นอย่างมาก ก็แน่ล่ะครับคุณวัดแทบจะไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยมาสายเลยต่างกับพนักงานใหม่ๆที่เข้ามาทำงานคือลากันบ่อยมากลาป่วยบ้างลากิจบ้าง ถึงแม้งานที่ทำนี้จะเป็นค่าแรงแบบรายวันครับแต่การลางานบ่อยๆมันทำให้ทางบริษัทเนี่ยปวดหัวสุดๆเพราะว่าบริษัทจำเป็นจะต้องหาคนไปเข้าเวรแทนคนที่ลาและการโยกคนไปมาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ย้ายหน้างานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหากจุดที่ย้ายมันไกลกันมากมันจะเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่ควรเกิดเกิดขึ้น เหมือนในครั้งนี้เหมือนกันครับคุณวัดเองได้รับคำสั่งจากเจ้านายให้ย้ายไปอยู่หน้างานแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีจริงๆแล้วหน้างานนี้มันก็อยู่ในเขตที่คุณวัดรับผิดชอบนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันโยกย้ายจากมุมหนึ่งของนนทบุรีไปอีกมุมหนึ่งเลย แต่มันก็ดีอย่างเพราะว่าหน้างานใหม่ที่ว่านี้มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านของคุณวัดมากนัก และการที่ถูกโยกย้ายมาแบบนี้มันก็มีเหตุผลนะครับซึ่งเหตุผลที่ว่านั้นก็คือรปภ.คนที่ประจำอยู่ที่นี่ก่อนหน้าเขาลางานบ่อยมีข้ออ้างเยอะแยะมากมายต่างๆนานาจนมันเกิดเหตุร้ายขึ้นที่หน้างานของลูกค้าทรัพย์สินของลูกค้าเสียหายเพราะว่ารปภ.คนนี้อู้งานไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้เฝ้าหน้างานครับและพอเป็นแบบนี้นั่นแหละเจ้านายเองเขาก็เลยส่งคนที่เขาไว้ใจที่สุดนั่นก็คือคุณวัดให้คุณวัดลงมาประจำที่หน้างานนี้จนกว่าจะหมดสัญญาจ้าง หน้างานที่ว่านี้มันคือลานจอดรถครับคุณผู้ฟังเป็นลานจอดรถรายเดือนที่เจ้าของที่ดินเนี่ยเขาไม่อยากจะปล่อยที่ดินให้รกร้างตัวเขาเองก็เลยเอามาทำลานจอดรถซะเลย ซึ่งที่ลานจอดรถแห่งนี้เขาก็คิดค่าเช่าแบบรายเดือนในนี้เนี่ยมีรถอยู่หลายสิบคันส่วนมากแล้วคนที่มาเช่าพื้นที่จอดรถจะเป็นคนที่อยู่หอพักหรือไม่ก็อยู่ในละแวกนั้นโดยพื้นที่แถวนั้นมันค่อนข้างจะแออัดอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าแถมถนนก็แคบบ้านแถวนั้นหรือว่าหอพักแถวนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีที่จอดรถกันต้องมาเช่าที่จอดรถในลานจอดรถที่คุณวัดดูแลอยู่เนี่ยแหละ แล้วไอ้เรื่องก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นเรื่องที่คุณวัดเขาบอกว่ารปภ.คนก่อนสร้างเรื่องเอาไว้เนี่ยคือพี่รปภ.คนนั้นเขาอู้งานไปแทงสนุกครับปล่อยให้ลานจอดรถว่างไม่มีคนเฝ้า แล้วพอเป็นแบบนั้นรถของลูกค้าก็เลยโดนโจรทุบกระจกหรือเอาของมีค่าในรถไปหมดเลย หลังจากนั้นครับหลังจากที่คุณวัดมาประจำที่นี่ได้ประมาณสองสัปดาห์ตัวเองเนี่ยก็เจอเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับลานจอดรถแห่งนี้เพราะว่าในช่วงกลางดึกอยู่ๆคุณวัดก็ได้ยินเสียงแว่วดังเข้ามาในหูมันเป็นเหมือนเสียงอะไรตกลงมาสักอย่างคล้ายกับเสียงระเบิดหรือไม่ก็เสียงอะไรสักอย่างกระทบกันอย่างแรง เสียงนั้นเนี่ยมันดังมาจากด้านในลานจอดรถที่คุณวัดดูแลอยู่ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นตัวเองก็รีบหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่และก็กำไฟฉายในมือเดินมุ่งตรงไปยังลานจอดรถเพื่อที่จะหาที่มาของเสียงที่ได้ยินในทันที คุณวัดเดินสำรวจอยู่พักหนึ่งเลยแต่พยายามเดินหาที่มาของเสียงยังไงก็หาไม่เจอตัวเองมั่นใจนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังมาจากในลานแห่งนี้เนี่ยแหละ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถบ่งชี้ได้ว่าเสียงที่ตัวเองได้ยินมันดังมาจากไหน และในระหว่างที่คุณวัดกำลังส่องไฟฉายกวาดไปกวาดมาส่องไปในระหว่างที่กำลังจะเดินกลับไปที่ป้อมจังหวะที่กวาดไฟไปคุณวัดดันเห็นว่าที่กระจกมองข้างของรถคันด้านหน้าเนี่ยมันสะท้อนคือมันสะท้อนให้เห็นว่าที่ด้านหลังตัวเองตอนนี้มันกำลังมีเงาดำๆของใครสักคนยืนอยู่ มันเป็นเพราะว่าคุณวัดกวาดไฟฉายไปมาด้วยความเร็วตัวคุณวัดเองจึงเห็นเงาที่ว่านี้เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นซึ่งพอเห็นแบบนั้นคุณวัดก็รีบหันหลังควับกลับไปในทันที แต่ด้านหลังในตอนนี้เนี่ยมันดันมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ยุงสักตัวเลยด้วย ในคืนวันนั้นเนี่ยคุณวัดก็เลยสรุปได้ว่าตัวเองตาฝาดในตอนที่เดินกลับมาที่ป้อมก็หันหลังกลับไปมองอีกหลายรอบแต่มันก็ไม่มีวี่แววของเงาคนที่เห็นเมื่อกี้เลยแถมยังไม่รู้ด้วยว่าเสียงระเบิดที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยมันดังมาจากไหนเหมือนที่ลานจอดรถแห่งนี้มันมีแต่ปริศนาและก็หาคำตอบไม่ได้เลยสักอย่าง หลังจากวันนั้นตัวคุณวัดก็เจอเรื่องราวแปลกๆจากลานจอดรถแห่งนี้อีกเรื่องหนึ่งคือปกติแล้วที่ป้อมยามที่คุณวัดเฝ้าอยู่มันจะมีหมาตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้สมยศ ไอ้สมยศเนี่ยมันจะนอนเฝ้าป้อมอยู่เป็นเพื่อนคุณวัดทุกวันแต่วันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สมยศมันเกิดคึกอะไรของมันตอนที่มันนอนนอนอยู่อยู่ๆมันก็ชูคอหูตั้งแล้วก็วิ่งพรวดเข้าไปในลานจอดรถเลยและไม่นานหลังจากนั้นไอ้สมยศเนี่ยมันก็เห่าดังลั่นซึ่งปกติแล้วมันไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยครับมันเป็นหมาที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยพอคุณวัดเห็นอาการผิดปกติของมันแบบนั้นตัวเองก็รีบกำไฟฉายเดินมุ่งตรงไปยังลานจอดรถทันที แต่พอเดินไปถึงจุดที่ไอ้สมยศมันเห่าตรงนั้นมันดันไม่มีอะไรสักอย่างมันเป็นพื้นที่ว่างๆโล่งๆแถมล็อกนั้นเนี่ยก็ไม่มีรถจอดอยู่ด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สมยศมันเห่าอะไรและก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเห็นอะไร ซึ่งพอคุณวัดเดินมาเห็นแบบนั้นไม่นานนักไอ้สมยศมันก็ร้องเอ๋งแล้วก็รีบวิ่งหางตกออกจากลานจอดรถไปเลย และในเมื่อตรงจุดที่คุณวัดเห็นมันว่างเปล่าตัวเองก็ตั้งใจที่จะเดินกลับไปที่ป้อมแต่ในจังหวะที่หันหลังกลับที่หางตาของคุณวัดดันเห็นว่ามันมีคนเพิ่งจะเดินผ่านทางด้านขวาไป พอเห็นแบบนั้นแล้วคุณวัดก็รีบส่องไฟฉายไปทางนั้นทันทีส่องไปพร้อมกับร้องตะโกนเสียงดังถามไปว่านั่นใครแต่มันก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ และพอเดินมุ่งตรงไปยังจุดนั้นที่หางตาทางด้านซ้ายดันเห็นว่ามีคนกำลังเดินผ่านไปอีกคือเห็นคนเดินผ่านซ้ายทีขวาทีสลับกันไปสลับกันมาจนกระทั่งตัวคุณวัดเนี่ยเดินตรวจจนทั่วลานจอดรถแล้วมันก็ยังไม่เจออะไรผิดปกติเลยสักอย่าง และในเมื่อทำอะไรไม่ได้คุณวัดก็เลยเดินกลับมาที่ป้อมและก็นอนดูละครต่อ จนท้ายที่สุดเรื่องที่มันยืนยันได้ว่าลานจอดรถแห่งนี้เนี่ยมันมีผีจริงๆมันก็เกิดขึ้นกับตัวคุณวัดในวันหนึ่ง ในคืนวันนั้นครับคุณวัดเข้าเวรกะดึกเหมือนปกติทุกวันเลยแต่ในช่วงดึกสงัดของวันนั้นรู้สึกว่าน่าจะประมาณตีสามกว่าๆในระหว่างที่ตัวเองกำลังนอนหลับเคลิ้มๆอยู่ในป้อมอยู่ๆคุณวัดก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างระเบิดดังขึ้นมาที่ลานจอดรถอีกครั้งเสียงมันดังมากครับคล้ายกับเสียงยางรถระเบิด คุณวัดจึงรีบหยิบไฟฉายแล้วก็ถือกระบองคู่ใจเดินมุ่งตรงไปยังที่มาของเสียงทันที แต่พอเดินเข้าไปถึงที่กลางลานจอดรถคุณวัดดันเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมีรถจอดอยู่คันหนึ่งจอดเดียวๆอยู่คันเดียวเลยและในตอนนั้นเองพอมองเห็นตัวเองก็ลังเลมากๆจำไม่ได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันมาจอดตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จอดมานานหรือยังด้วยความที่คุณวัดเฝ้าที่นี่มาเกือบเดือนแล้วตัวเองแค่เดินตรวจรอบบริเวณเฉยๆจำทะเบียนรถกับรุ่นรถในนี้ไม่ได้เลยจำได้เพียงทะเบียนของรถไม่กี่คันเท่านั้นที่เข้าออกลานจอดรถบ่อยๆ แถมในลานแห่งนี้เนี่ยมันก็มีรถหลายสิบคันจำรถทุกคันไม่ได้จริงๆครับ และพอคุณวัดสังเกตไปที่ป้ายทะเบียนรถปรากฏว่าเลขป้ายทะเบียนเนี่ยมันไม่ตรงกับเลขช่องจอดอีกต่างหากแถมรถคันนี้มันก็ยังมีรอยบุบใหญ่อยู่ที่หลังคารถและกระจกรถทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยมันร้าวไปหมดและก็มีบางส่วนที่ปริแตกด้วย คุณวัดส่องไฟฉายเข้าไปดูในรถซึ่งก็แน่นอนครับในรถมันว่างเปล่าแต่พอเดินมาดูที่ท้ายรถอยู่ๆรถคันนี้มันก็มีเสียงแตรดังลั่นออกมาคุณวัดส่องไฟฉายเข้าไปในรถอีกครั้งซึ่งมันก็ว่างเปล่าจริงๆนั่นแหละ ในรถคันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ในตอนนั้นคุณวัดเองคิดว่ารถคันนี้มันน่าจะเสียครับสภาพของรถที่เห็นเนี่ยมันมีแต่ฝุ่นเกาะหนาเต็มรถไปหมด แล้วพอตรวจไปตรวจมาเห็นว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรผิดปกติคุณวัดเองก็ตั้งใจจะเดินกลับไปที่ป้อม ซึ่งในระหว่างที่กำลังเดินออกห่างจากตัวรถคันนั้นสายตานั้นเหลือบไปเห็นเชือกรองเท้าของตัวเองมันหลุดคุณวัดก็เลยก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยกำลังยืนอยู่ที่หน้ารถคันนั้นนั่นแหละแต่ในระหว่างที่คุณวัดกำลังผูกเชือกอยู่อยู่ดีๆไฟหน้ารถมันก็ติดพลึบขึ้นมาซะอย่างนั้น ไฟหน้าของรถคันนี้มันส่องมาที่คุณวัดจนแสงไฟมันส่องเข้าตามาเต็มๆด้วยสายตาที่พร่ามัวจากแสงไฟตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้คิดเลยว่าไฟหน้ารถมันติดขึ้นมาได้ยังไงพอเงยหน้าขึ้นมาคุณวัดดันเห็นว่าบนหลังคาของรถคันนั้นมันมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนหงายคอตกจ้องมองมายังจุดที่คุณวัดกำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นที่เห็นเนี่ยมันน่ากลัวมากคอของเขาห้อยลงมาแบบผิดรูปสายตาทั้งสองข้างเบิกโพลงจนเห็นม่านตาขยายเต็มดวงตาเลย ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมีของเหลวสีแดงไหลออกมาทั้งปากและก็จมูก ภาพที่เห็นเนี่ยมันทำให้คุณวัดตกใจตกใจจนร้องตะโกนเสียงหลงรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นและก็วิ่งหนีออกจากลานจอดรถ ตอนที่วิ่งไปที่ป้อมครับเชือกรองเท้าที่ผูกไม่เสร็จเนี่ยมันก็ดันพันเท้าอีกทำให้คุณวัดสะดุดล้มปากแตกจนได้ในตอนนั้นเนี่ยตัวเองถอดรองเท้าทิ้งเลยรีบวิ่งออกจากลานจอดรถไปนั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ตรงกันข้ามกับลานจอดรถจนเช้าเลยนั่งไปก็หลอนไปนั่งไปก็กลัวไปกลัวทั้งผีกลัวทั้งรถในลานจอดเกิดความเสียหายจากพวกขี้ยา คือหน้าที่มันค้ำคอจริงๆครับทำงานมาเกือบสิบปีเนี่ยตัวเองไม่เคยมีเรื่องเสียและถ้าหากการเจอผีในครั้งนี้มันทำให้หน้าที่การงานจะต้องเสียตัวเองยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ไม่อยากจะให้เจ้านายเนี่ยเขาผิดหวังคุณวัดจึงต้องมานั่งเฝ้าลานจอดรถจากระยะไกลแบบนี้แทน ในวันถัดมาครับตอนที่คุณวัดกำลังจะเข้าเวรแล้วก็ต่อผลัดกับเพื่อนรปภที่ทำงานกะกลางวันตัวเองก็ได้มีถามเพื่อนไปนะครับว่ารถคันที่อยู่ด้านหลังลานเนี่ยคันที่หลังคายุบๆกระจกร้าวๆรถคันนั้นมันอยู่ตรงนั้นมานานหรือยังหรือว่าเจ้าของก็เพิ่งขับเข้ามาในลานเพราะว่าเท่าที่ตัวเองเห็นเนี่ยคือเลขทะเบียนรถกับเลขช่องจอดมันคนละเลขกัน ซึ่งเพื่อนเขาก็บอกครับว่ารถคันนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นมานานมากแล้วตั้งแต่เขาเฝ้าที่นี่มาเขายังไม่เคยเห็นรถคันนั้นขยับออกจากตำแหน่งนั้นเลยไม่เคยเห็นเจ้าของรถด้วยดูจากสภาพรถแล้วรถคันนั้นเนี่ยน่าจะถูกจอดทิ้งมากกว่า และพอคุณวัดเองได้ยินแบบนั้นจากเพื่อนคุณวัดก็มาคิดว่าตัวเองคงไม่ได้สังเกตรถคันนั้นจริงๆ ไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกจริงๆนั่นแหละไม่สังเกตทั้งรถและก็ไม่สังเกตทั้งผีเลยด้วย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับตัวเองก็รายงานเรื่องนี้ให้กับเจ้านายฟังซึ่งก็แน่นอนเจ้านายเขาไม่เชื่อหรอกบอกให้วัดมึงอยู่ๆไปเถอะอีกไม่กี่เดือนก็หมดสัญญาแล้ว ลูกค้าเขาก็คงจะไม่ต่อสัญญากับบริษัทเราด้วยเพราะว่ารปภคนเก่าที่เคยทำงานตรงนั้นเขาทำเสียเอาไว้ ตอนที่เจ้านายเขาพูดคำนั้นเนี่ยแหละครับคำว่ารปภคนเก่ารปภคนก่อนหน้านี้ที่เฝ้าลานจอดรถกะกลางคืนก่อนที่คุณวัดจะมาอยู่คุณวัดปิ๊งไอเดียว่าพี่คนนั้นเขาอาจจะรู้เรื่องราวอะไรสักอย่างรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผีในลานจอดรถแห่งนั้นหรือเปล่านะ คุณวัดจึงเข้าไลน์กลุ่มไปดูปรากฏว่าในไลน์กลุ่มเนี่ยยังมีไลน์ของรปภคนนั้นอยู่เลยพอเห็นแบบนั้นแล้วคุณวัดก็แอดเพื่อนแล้วก็ทักไปสอบถามทันที ซึ่งการสอบถามของคุณวัดเนี่ยคุณวัดไม่ได้อยากรู้เรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับตัวเองแค่อยากจะถามพี่เขาว่าพี่เขารู้อะไรบ้างเพราะว่าตัวคุณวัดเองยังจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่อีกเกือบเดือนเผื่อจะได้ระวังตัวถูกไม่งั้นเนี่ยหลอนจนประสาทเสียแน่นอนรปภ.คนนั้นเขาชื่อว่าพี่แก้วครับคุณผู้ฟังพี่แก้วเขาเล่าให้คุณวัดฟังว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะเคยได้ยินแต่เสียงซึ่งเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันก็คล้ายกับเสียงที่คุณวัดได้ยินเลยมันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงยางรถระเบิดเสียงมันดังลั่นบางวันก็มีเสียงบางวันก็ไม่มีเสียงซึ่งตัวพี่เขาก็พยายามหาที่มาของเสียงแล้วแต่เขาเองก็หาไม่เจอเหมือนคุณวัดเนี่ยแหละ และพอตัวคุณวัดเองได้ยินเรื่องที่พี่แก้วเขาเล่าให้ฟังตัวเองก็มาคิดได้ครับว่าหลังจากนี้หากได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังขึ้นในลานจอดรถ ห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเสียงของยางรถระเบิดหรือว่าเสียงของไอ้เจ้าสมยศมันเห่าลมหากไม่เห็นคนตัวเป็นๆเข้าไปทำลับๆล่อๆในลานจอดรถก็อย่าเข้าไปดูหน้าที่ตัวเองเนี่ยอยู่แค่ป้อมยามแค่นั้นก็พอ หลังจากนั้นมาคุณวัดเองก็มารู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ของลานจอดรถที่ตัวเองเฝ้าอยู่ได้ยินมาจากน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ตรงข้ามลานจอดรถนั่นแหละวันนั้นครับคุณวัดเข้าไปซื้อของตามปกติเลยด้วยความที่ตัวเองซื้อของที่นั่นทุกวันและเห็นว่าตัวเองจะอยู่เวรที่ลานจอดรถแห่งนั้นเป็นวันสุดท้ายคุณวัดก็เลยบอกลาน้องๆพนักงานในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งพอบอกน้องๆไปตัวเองก็ได้มารู้จากปากน้องๆว่าเดี๋ยวเจ้าของลานจอดรถแห่งนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนลานจอดรถเป็นตลาดนัดคือพอหมดสัญญากับทางบริษัทคุณวัดตัวเขาเองก็จะเลิกทำลานจอดรถแล้วแต่คุณวัดเองก็ยังมารู้อีกว่าก่อนหน้านี้ที่ลานจอดรถแห่งนั้นมันเคยมีคนพลัดตกลงมาจากตึกข้างๆตกลงมาที่ลานจอดรถที่คุณวัดเฝ้าอยู่ คนที่ตกลงมาเนี่ยคือเขาหน้ามืดหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละร่วงลงมาแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย พอคุณวัดเองได้ยินแบบนั้นแล้วตัวเองก็พอจะประติดประต่อเรื่องราวนี้ได้ซึ่งมันก็อาจจะใช่หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ คุณวัดคิดว่าผีผู้หญิงคนนั้นที่เจอเมื่อครั้งก่อนเขาน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนที่เสียชีวิตตรงนั้นนั่นแหละจากภาพที่คุณวัดเห็นก็คือน่าจะตกลงมาใส่รถคันนั้นรถคันที่คุณวัดบอกว่าหลังคามันยุบแล้วก็กระจกร้าว แถมตัวคุณวัดเองก็ยังมารู้อีกว่านอกจากตัวเองแล้วเนี่ยก็เคยมีคนอื่นเจอเรื่องราวแปลกๆที่ลานจอดรถแห่งนั้นเหมือนกัน เพราะว่าน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาบอกครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านลานจอดรถแห่งนั้นตอนเช้ามืดในจังหวะที่ขับรถผ่านเขาดันเห็นว่าที่กลางลานจอดรถมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนหลังคารถ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขายืนก้มหน้าก้มตาผมเผ้าที่ยาวรุงรังของเขาปิดหน้าปิดตาจนมิดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมันไปยืนอยู่บนหลังคารถเวลานั้นน้องเขาบอกว่าตอนที่เห็นเนี่ยภาพนั้นมันดูสยดสยองยังบอกไม่ถูกเลย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาพอคุณวัดย้ายหน้างานไปตัวเขาเองก็ไม่เคยผ่านมาที่ถนนเส้นนี้อีกเลยไม่รู้เลยว่าลานจอดรถแห่งนั้นปิดไปหรือยังหรือณเวลาปัจจุบันนี้ลานจอดรถมันอาจจะกลายเป็นตลาดสดตามที่น้องพนักงานร้านสะดวกซื้อเขาบอกแล้วก็ได้ เหมือนในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังผมย้ำอยู่เสมอ ว่าถึงจะเป็นผีตัวเดียวกันหรือว่าวิญญาณดวงเดียวกันมันไม่ใช่ทุกคนครับที่จะสามารถเห็นหรือว่าสื่อสารได้เหมือนเรื่องราวของคุณวัดเรื่องนี้ต้องบอกว่าพี่รอปภที่เข้าเวรก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ได้ยินเหมือนกันนะแต่เขาแค่ได้ยินไงเขาไม่สามารถมองเห็นเป็นตัวเป็นตนได้คุณวัดเองนะสิครับที่สามารถมองเห็นผีเป็นตัวเป็นตนได้แต่ก็อย่างว่าแหละไม่ได้เห็นได้ตลอดนะในช่วงแรกๆที่ทำงานที่นี่เนี่ยก็ได้ยินแค่เสียงเหมือนกันตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราคิดได้ว่าการที่เราจะเห็นผีเป็นตัวเป็นตนหรือว่าเห็นผีตัวเป็นๆเนี่ยมันอาจจะอ้างอิงด้วยเหตุผลอื่นๆนอกจากตัวเราด้วยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องดวงของเราช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงดวงตกหรือว่าช่วงดวงที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อย่างที่สองเลยคำโบราณคำนี้ยังใช้ได้ดีอยู่เสมอครับนั่นก็คือคำว่าวันดีคืนดีเหมือนเรื่องของคุณวัดเป๊ะเลยวันดีคืนดีเนี่ยคุณวัดก็สามารถเห็นวันดีคืนดีก็สามารถได้ยินเสียงซึ่งคำนี้เนี่ยแหละครับมันเป็นคำที่ยืนยันได้ว่าเราไม่สามารถเห็นผีได้ในทุกๆวันผมขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะบางคนเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษมาตั้งแต่เกิดบางคนเขาก็สามารถรับรู้ได้เพียงช่วงแค่วันเวลาใดวันเวลาหนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นช่วงเบญจเพสหรือว่าช่วงที่เขาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าช่วงก่อนหรือหลังที่เขาเกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าเส้นบรรจบของดวงเนาะเหมือนกับรอยต่อของช่วงชีวิตเราตรงนั้นมันอาจจะเป็นจุดบางๆที่ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถสื่อสารกับโลกวิญญาณได้ อีกทั้งเรื่องราวของดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นครับถ้าจากที่คุณวัดเล่าให้ผมฟังนะคือเขาเหมือนเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็พลัดตกลงมาเสียชีวิตที่ลานจอดรถแห่งนั้นการเสียชีวิตแบบนั้นนั่นแหละครับที่โบราณเขาเรียกว่าตายโหง คือเสียโดยการผิดธรรมชาตินั่นเองไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุหรือว่าการเสียชีวิตด้วยการปลิดชีพตัวเองเพราะว่ากันว่านะครับการที่คนเราจากไปแบบนั้นเนี่ยมันยังไปดีไม่ได้หรือว่าไปร้ายไม่ได้ยังไปตามบุญตามกุศลที่เคยทำไว้ไม่ได้มันจะต้องรอจนหมดอายุขัยของช่วงชีวิตในชาตินั้นๆก่อนดวงวิญญาณดวงนั้นถึงสามารถไปเสวยผลแห่งบุญหรือว่าผลแห่งบาปได้ตรงนี้เนี่ยก็น่าเศร้าเหมือนกันนะอีกนัยหนึ่งผมคิดว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้นะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาพยายามขอความช่วยเหลือจากคุณวัดแต่ว่าภาพที่เขาแสดงให้เห็นเนี่ยเขาสามารถทำให้เห็นได้เพียงเท่านั้นจริงๆคือให้เห็นแค่รูปกับเสียงไม่สามารถสื่อสารเป็นคำพูดได้ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณวัด ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเขาต้องการจะสื่อสารอะไรหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงครับ สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิก member กับทางช่องเราก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็น member ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่อท้ายชื่อด้วย อีกทั้งชื่อของคุณผู้ฟังยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนั้นเลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ